สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮาไปตังหลังมอนะครับ เลยซอยวัดอุโมงค์ไปหน้อยนะครับ แถมซอยนึ่งนะครับ เฮาจะหันป้ายใหญ่ๆ เนาะครับนะ สีเหลืองๆ นะครับ มีกองซ้ายมือครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปจะมีป้ายบอกว่ามีวัดนะครับ เข้าไปตังในนะครับ ไปถึงซอย 12 นะครับ เห็นป้ายซอย 12 เฮาจะไปดูวัดเก่าแก่ 500 กว่าปี๋แล้วนะครับ ไปครับ ไปกับลุงตรีโว ลุงตรีมาโวเหมือนเดิมครับ มาถึงตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าซอย 12 อย่างนี้นะครับ จะเห็นมีพระธาตุนะครับ พระธาตุหรือพระเจดีย์องค์ใหญ่ตั้งอยู่เนาะ เฮาลองเข้าไปดูนะครับ พระธาตุนี้นะครับ เป๋นพระธาตุตี้อันสำหรับบรรจุพระอัฐิของพญาสามฝั่งแกนนะครับ ซึ่งเป๋นป้อของอันเจ้าติโลกราชนะครับ ลักษณะของพระเจดีย์นี่นะครับ กับว่าพระธาตุนี่นะครับ อันนี้น่าจะฮ้องว่าเป๋นกู่นะครับ บ่ใจ้พระธาตุเนาะ เพราะเอาไว้กระดูกของพระเจ้าสามฝั่งแกนกับเมียเปิ้นนะครับ กับพระชายาเนาะ แต่ทรงของพระเจดีย์อันนี้นะครับ ดูคล้ายๆ กับตี้ของอันวัดอุโมงค์เนาะครับเนาะ ลวดลายอะหยังเปิ้นก็งดงามนะครับ ลายปูนปั้นยังมีปอหื้อได้เหลือได้เห็นนะครับ ว่ามีความงดงามมากนะครับ ส่วนฐานนะครับ ตังลุ่มเนี่ยตี้เป๋นแท่งสี่เหลี่ยมนะครับ เดิมก็จะมีจ๊างล้อมรอบอยู่นะครับ ไป เฮามาดูพอสมควรแล้วก็ลองออกไปนะครับ จากตรงซอย 12 นะครับ มาต๋ามถนนเรื่อยๆ นะครับ ไปตางทิศตะวันตกเนาะครับเนาะ ถนนลาดยางดำ ขี่รถม่วนนะครับ เฮาก็จะเห็นว่ามีโบสถ์เก่าแก่อยู่ตางซ้ายมืออยู่หลังนึ่งนะครับ เปิ้นมีป้ายเขียนว่าโบสถ์วัดป่าแดงนะ มหาวิหารนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เป๋นจุดตี้เปิ้นเผาพระศพของพระเจ้าสามฝั่งแกนนะครับ พญาติโลกราช เอาอันพระบรมศพมาเผาตี้นี่นะครับ แล้วก็คือสร้างอันพระอุโบสถไว้ตี้นี่นะครับ เป๋นอนุสรณ์เนาะครับเนาะ เฮาเตียวเข้าไปก่อยนะครับ ก็จะหันว่าตางซ้าย ตางด้านหน้านะครับ ก็จะมีหน้าอุโบสถนะครับ ก็จะมีอันรูปปั้นพระฤาษีนั่งอยู่เนาะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป๋นตั๋วของพระอุโบสถนะครับ ตั๋วพระอุโบสถก็ฮู้สึกว่าจะยกสูงขึ้นนะครับ มีทรงเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ยกสูงจากปื๊นพอสมควรนะครับ อันนี้บ่แน่ใจ๋ว่าเป๋นก๋านมาบูรณะจัดสร้างขึ้นใหม่หรือเปล่านะครับเนาะ เฮาลองไปดูนะครับ เตียวขึ้นขั้นไดไปดูนะครับ ก็จะเห็นว่าพระอุโบสถเนี่ยเป๋นทรงตี้ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับ มีธรรมจักรอยู่ตังหน้านะครับ หน้าบันของพระอุโบสถนี่นะครับ มีความงดงามนะครับ เปิ้นแกะสลักไม้ไว้งามนะครับ ติดกระจกไว้ตวยนะครับ เฮาจะเห็นนะครับว่าตังลุ่มเนี่ยจะมีเสาหลักนะครับ เป๋นเสาแสดงเขตพัทธสีมานะครับ น่าจะเป๋นเสาหินนะครับ เสาหินอันเก่านะครับ น่าจะเป๋นหินทรายเนาะครับ ก็เป๋นสัญลักษณ์นะครับ หรือว่าเป๋นตี้หื้อบอกว่านี่เป๋นอุโบสถนะครับ ใจ๊สำหรับตี้จะบวชได้นะครับ จากตั๋วอุโบสถนะครับ เฮาล่องตังวันตกมาสักหน้อยนะครับ เฮาก็จะเห็นว่ามีอันขั้นไดนาคนะครับ มีหนตางนะครับ หนตางเส้นนี้นะครับ ก็เป๋นตางปูนเนาะ สามารถตี้จะขี่รถยนต์ขึ้นไปบนวัดเปิ้นได้นะครับ หน้านี้ก็จะมีป้ายชื่อวัดอย่างชัดเจนเลยครับว่าวัดป่าแดงนะครับ วันนี้เฮามาแอ่ววัดป่าแดงมหาวิหารนะครับ เป๋นวัดอายุ 592 ปี๋แล้วนะครับ ลองเตียวขึ้นขั้นไดนาคเปิ้นดูนะครับ ปะโถโถโถ เอาเรื่องอยู่นะครับ เล่นน่องดีท้อ เตียวขึ้นมานะครับ ใก้ๆ จะแผวนี่นะครับ โอ้ เอาเรื่องนะครับ อิดเหมือนกั๋นนะครับ ยิ่งใก้ๆ นี่ก็มันจะจิ๊งหน่อยนะครับ เปิ้นเลยแป๋งฮาวไว้หื้อนะครับ ถ้าเป๋นคนเฒ่าก็ซาวขึ้นนะครับ โอ้โห โอ้ มันอิดนะครับเนาะ สุดตางเตียวนี่นะครับ ก็จะเห็นว่าจะตังหน้าเฮานี่ก็จะเป๋นพระวิหารนะครับ พระวิหารโบราณนะครับ มีก๋านบูรณะแล้วนะครับ จุดเด่นก็คือลวดลายหน้าพระวิหารนี่งดงามนะครับ ตกแต่งงดงามมากเลยนะครับ ทางด้านข้างก็มีศาลานะครับ หลังน้อยๆ นะ ขวามือเนาะ ส่วนตั๋วอันของหน้าบันนี่นะครับ เห็นลวดลายเนี่ย เปิ้นใจ๊วิธีก๋านในก๋านเป๋นปูนปั้นนะครับ ใจ๊ปูนนี่นะครับ ปูนตำนี่ปั้นจ๋นเนียนเลยนะครับ แล้วก็เอาไปติดบนไม้เนาะครับเนาะ เป๋นฮูปสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะเป๋นฮูปกระรอก ฮูปอย่างนี้นะครับ มีหมู่ลายเครือเถานะครับ มีหมู่อันนกยูงกาว่าอันหงส์อย่างนี้นะครับ เป๋นลวดลายแบบคนเมืองเฮานะครับ จัดงามเลยนะครับ ประดับด้วยอันกระจกสีตวย อันตี้น่าสังเกตก็คือลวดลายประตู๋นี่นะครับ ไปหลายตี้บ่ล่ำหันนะครับ มาหันตี้นี่เป๋นอันลวดลายตี้เป๋นฮูปโกมนะครับ โกมแปดเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีดอกบัวสวรรค์อยู่ตังในนะครับ ส่วนลายแกะสลักอันสันหน้าประตู๋นี่ก็งามนะครับเนาะ เข้าไปดูในวิหารครับ วันนั้นเข้าบ่ได้เลย ต้องส่องเอาแถวป่องไปนะครับ <laughs> ลัดประตู๋ป่องหรือหน้าต่างเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่ามีพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็มีธรรมาสน์นะครับ เป๋นทรงปราสาทไม้แกะสลักจัดงามอยู่นะครับ ส่วนตังในนี่ก็เป๋นเรียบๆ นะครับ ลักษณะของในวิหารเรียบๆ บ่มีลวดลายผนังอะหยัง ก็เป๋นสีขาวๆ นี่นะครับ ส่วนตั๋วเสาก็เป๋นสีแดงนะครับ องค์พระประธานนี่จัดงามนะครับ เป๋นพระพุทธรูปศิลปะเจียงแสนปางมารวิชัยนะครับ เปิ้นว่าจำลองมาจากพระเจ้าเก้าตื้อวัดสวนดอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีความงดงามเนาะ ใผไปถ้าเจอวันตี้เปิ้นเปิดนั้นวิหารนะครับ ก็น่าเข้าไปดูนะครับ ไปกราบไปไหว้นะครับ พอดีไปแล้วมันเปิ้นปิดนะครับเนาะ ออกจากวิหารนะครับ เดินมาตางวันตกสักหน่อยนะครับ เฮาก็จะเห็นว่าหลังวิหารนี่นะครับ ก็จะมีพระธาตุนะครับเนาะ ตรงนี้เฮาจะเห็นว่ามีพระธาตุนะ ซึ่งมันดูแตกต่างจากวัดอื่นๆ นะครับเนาะ วัดอื่นเฮาก็จะหันมีพระธาตุอยู่สักองค์นะครับ แต่ว่าตี้นี่เนี่ย เฮาจะเห็นเหมือนกับว่ามีพระธาตุถึงสามองค์นะครับ หรือว่าพระเจดีย์อยู่ตั้งสามองค์หลังพระวิหารเนาะครับเนาะ ลองเข้าไปกอยใก้ๆ นะครับ เตียวเข้าไปกอยใก้ๆ เฮาก็จะเห็นว่าพระธาตุนะครับ องค์ตี้สองนี่นะครับ องค์ตี้สองนี่ดูแปลกต๋านะครับ หรือองค์ก๋างนี่นะครับ เพราะว่ามีบันไดขึ้น แล้วก็รูปร่างเป๋นรูปทรงนะครับ เป๋นสี่เหลี่ยมเนาะ ถ้าดูถี่ๆ แล้วเฮาก็จะหันว่ามีประตู๋นะครับ มีอะหยังอยู่ตวยนะครับเนาะ แต๊ๆ แล้วอันพระธาตุองค์นี้นะครับ เป๋นหอไกรนะครับ เป๋นหอไกรสำหรับเก็บพระไตรปิฎกนะครับ เป๋นพระไตรปิฎกของฉบับวัดป่าแดงนะครับ ซึ่งลัทธิของวัดป่าแดงเนี่ยก็จะเป๋นแหมลัทธินึ่ง ซึ่งแต่ก่อนนี้นะครับ พระเจ้าติโลกราชเปิ้นเอามาเนาะ ซึ่งจะแตกต่างจากลัทธิตางวัดสวนดอกอะอย่างนี้นะครับ จะมีเป๋นแหมลัทธินึ่งของวัดป่าแดง ซึ่งเกยรุ่งเรืองมายุคสมัยนึ่งนะครับ ตอนนี้เฮาดูไปตางวันออกก็จะหันว่าหลังวิหารเนี่ยก็จะมีพระธาตุ หรือว่าคล้ายๆ เป๋นอาคารนะครับ อยู่แหมหลังนึ่งติดกับพระวิหารนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ตังในนะครับ เฮาจะหันได้ว่ามีหลายๆ วัด อย่างวัดปราสาทนี่ก็จะเป๋นลักษณะอย่างอี้นะครับ เปิ้นจะทำเป๋นเหมือนเป๋นพระธาตุหรือว่าพระเจดีย์นี่นะครับ ออกมาจากพระวิหาร แล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ตรงในเนาะ เป๋นลักษณะของล้านนาอย่างนึ่ง ส่วนพระธาตุองค์ตี้สาม หรือพระเจดีย์องค์ตี้สามเนี่ย น่าจะถูกบูรณะขึ้นมาใหม่ภายใต้ก๋ำแปงนะครับ อยู่ในก๋ำแปงเก่านะครับ มีก๋ำแปงเก่า ซึ่งก๋ำแปงเนี่ยเตี้ยๆ นะครับ มีลักษณะลวดลายอะหยังตี้เหมือนกับเป๋นของศิลปะแบบพม่าอยู่พ่องนะครับ ก็จะมีก๋านใจ๊ปูนปั้นทำลวดลายนะครับ เป๋นลายดอกอะอย่างนี้นะครับ ปูนปั้นลายดอกของเปิ้นเนี่ยก็จะมีก๋านฝังกระจกจืนนะครับเนาะ ซึ่งมันก็หลุดล่อนไปจะนัก แต่ก็ยังหันมีอยู่พ่องนะครับ ว่ามีก๋านฝังกระจกจืน ถ้าสมัยตี้เปิ้นยังสมบูรณ์อยู่นี่ก็ถ้าจะงดงามอยู่นะครับ ตรงก๋ำแปงข้างนี่นะครับ เฮาก็จะหันว่ามีซุ้มโค้ง เป๋นซุ้มโค้งนะครับ เตี้ยๆ อยู่ตึงสี่ด้านนะครับ สี่ทิศนะ ตะวันออก ตะวันตก ตางเหนือ ตางใต้อี้นะครับเนาะ เป๋นซุ้มโค้งเตี้ยๆ นะครับอยู่ ส่วนตั๋วแล้วผมก็บ่ใค่แน่ใจ๋ว่าซุ้มหมู่นี้นะครับ จะเอาไว้ประดิษฐานพระพุทธรูปหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าจะว่าจะเอาไว้พระพุทธรูปก็ดูมันแปลกๆ อยู่นะครับ เหมือนกับว่าเอาพระพุทธรูปมาวางอยู่กับปื๊นนี่นะครับ ซึ่งปกติแล้วถ้าเปิ้นจะวางพระพุทธรูปใก้ๆ กับอันพระธาตุหรือพระเจดีย์เนี่ยครับ เปิ้นจะทำเป๋นแต้นสูงขึ้นมาเนาะ แต่อันนี้นี่ทำเป๋นซุ้มโค้งติดกับปื๊นนะครับ ผมบ่แน่ใจ๋เลย บ่แน่ใจ๋ว่า เปิ้นใจ๊สำหรับใส่พระพุทธรูปหรือเปล่า อันนี้เป๋นความคิดเห็นส่วนตั๋วนะครับเนาะ เปิ้นอาจจะเอาไว้ใส่เป๋นฮูปเทพารักษ์ หรือว่าฮูปของเตวดาอะหยัง ผมก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นนะครับเนาะ เพราะยังบ่มีอะหยังหื้อเห็นชัดเจนอย่างอั้นนะครับ แต่เฮาก็จะหันว่าเป๋นแนวของก๋ำแปงเตี้ยๆ นะครับ ซึ่งเป๋นเขตหรือเป๋นบริเวณของก๋านเอาไว้สำหรับมีองค์พระธาตุอะหยังอยู่ตังในอี้นะครับ แต่ดูต๋ามสัณฐานแล้วนะครับ อันนี้เฮาอาจจะปอสันนิษฐานได้ว่าเป๋นตี้บรรจุอัฐิของพระภิกษุองค์สำคัญนะครับนะ ประวัติเปิ้นก็ว่าไปประมาณจะอั้นนะครับ ว่าเป๋นสำหรับอันบรรจุอัฐินะครับ หรือกระดูกของพระภิกษุนะครับ น่าจะเป๋นพระตี้เอาพระคัมภีร์นะครับ หรือว่าพระไตรปิฎกฉบับของวัดป่าแดงเนี่ยมาเผยแพร่ก็อาจจะเป๋นได้นะครับเนาะ ผมก็บ่ได้ดูตรงนี้ละเอียดนักนะครับนะ ได้ก็สันนิษฐานเอาเนาะครับเนาะ เตียวออกจากบริเวณพระธาตุมาตางด้านใต้นะครับ ตางทิศใต้นะครับ ก็จะหันว่ามีศาลายาวๆ อี้นะครับ ศาลานี้อาจจะเป๋นศาลาอเนกประสงค์ก็ว่าจะใดก็แล้วแต่นะครับ มีบันไดขึ้น แต่ดูต๋ามศาลาลักษณะยาวๆ อี้นะครับ ก็น่าจะเป๋นตางเดินจงกรมนะครับเนาะ เปิ้นคงจะเป๋นตางเดินจงกรมเก่า แล้วก็มีก๋านมาบูรณะนะครับ ทำอาคารขึ้นใหม่ก็ครอบทางเดินเก่านะครับ ก็มีความสวยงามครับ สำหรับอาคารจงกรมนี่นะครับเนาะ ดูต๋ามระยะความยาวของอาคารนะครับ มันเหมาะสำหรับก๋านเดินจงกรมพอดีนะครับ ตั๋วหลังคา จั่วหน้าบันอะหยังนี้ก็ โอ้ เปิ้นแกะสลักไว้งดงามนะครับ แกะสลักไม้ไว้อย่างงดงาม ประดับกระจกอะหยัง อันนี้ก็เป๋นของใหม่นะครับ ใครว่างๆ นะครับ อยากจะไปเดินจงกรมเงียบสงบ วัดนี้ก็เปิ้งเลยนะครับเนาะ ไปเดินกั๋นได้นะครับ เดินจงกรมตี้นี่ หรือจะไปนั่งสมาธิภาวนาหยังก็ได้นะครับ จากตางเดินจงกรมนี่นะครับ ก็มีบันไดนะครับ มีขั้นไดไปตางวันตกนะครับ ก็จะเห็นมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่แหมองค์นึ่งนะครับ นั่งเด่นเลยนะครับเนาะ ลองเข้าไปกอยครับ พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ก็มีลักษณะเหมือนกับเป๋นพระพุทธรูปญี่ปุ่นนะครับ เปิ้นก็มีป้ายบอกไว้ว่าเป๋นพระพุทธรูปศิลปะแบบญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ อยู่ตังหลังของพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ เป๋นพระศรีมหาโพธิ์ตี้มาจากลังกานะครับ อันนี้สงสัยว่าพระภิกษุนะครับ ตี้เปิ้นเอาอัฐิไว้ในเจดีย์นั้นนะ คงจะเป๋นผู้ตี้นำมานะครับ ต๋ามประวัติก็มีจื้อมีเสียงอยู่นะครับ สำหรับพระภิกษุนี้นะครับ ผมจ๋ำบ่ได้นะครับ ก็ขออภัยตวยนะครับเนาะ แต่แน่ๆ ก็คงเป๋นพระศรีมหาโพธิ์ตี้สำคัญนะครับเนาะ ในประวัติศาสตร์ ตังลุ่มของอันพระนี่นะครับ พระพุทธรูปแบบญี่ปุ่นนี่นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปปางลีลาอยู่นะครับ นะ แล้วก็ประทานพรนะครับ ตรงข้ามกับอันพระพุทธรูปนี่นะครับ ไปตางวันออกนะครับ ก็จะหันมีศาลาหลังน้อยๆ อยู่นะครับ ศาลาหลังน้อยๆ อยู่หลังนึ่งก็ถูกตกแต่งไว้สวยงามนะครับ สะอาดเรียบร้อยดีนะครับ ไปดูใกล้ๆ เปิ้นก็จะเขียนว่าเป๋นศาลาหมอชีวกะโกมารภัจจ์นะครับ หมอชีวกะนี่เปิ้นก็เป๋นหมอประจ๋ำตั๋วนะครับ ของพระพุทธเจ้านะครับเนาะ ใผมีโรคมีภัยไข้เจ็บก็ลองไปอธิษฐานขอกับเปิ้นได้กะครับเนาะ เพราะว่าเปิ้นเป๋นหมอยานะครับ ตี้มีจื้อเสียง ดูอะหยังก็เป๋นยาหมดรอบตั๋วนะครับเนาะ เฮาย้อนกลับมาตางวันตกนะครับนะ มาตางวันตกจะหันศาลาอยู่หลังไก๋ๆ ปู้นนะครับ หลังนี้ถ้าเฮามานะครับ มาจากตางด้านถนนตี้เป๋นถนนคอนกรีตตี้เปิ้นหื้อรถขึ้นมานี่นะครับ เฮามาตางเพก็ได้นะครับ ก็จะเหมือนกับเป๋นตางขึ้นนะครับ มีสิงห์อยู่สองตั๋ว ตางซ้ายมือก็จะเป๋นอันตี้เปิ้นใจ๊ทำปุ๋ยธรรมชาตินะครับ เป๋นตี้สาธิตก๋านทำปุ๋ยธรรมชาติ จะหันว่ามีเหมือนกับฮั้วอยู่หั้นนะครับ มีป้ายวัดป่าแดงนะครับ พอเตียวมาเฮาก็จะหันมีขั้นไดนาคนะครับ โอ้ จัดงามขั้นไดนาคกู้นี้นะครับ มีตางเตียวขึ้น มีขั้นไดเตียวขึ้น ก็ลองเตียวขึ้นไปสักหน่อยนะครับ เตียวขึ้นไปต๋ามบันไดนะครับ เตียวขึ้นมาต๋ามบันไดก็มีชานพักหื้อเป๋นระยะระยะนะครับ คนเฒ่าก็ค่อยๆ เตียวมาได้นะครับ ตั๋วอาคารก็โล่งโปร่งดีนะครับ ร่มเย็นนะครับ เข้าไปในนี่นี่จัดเย็นนะครับ สำหรับอาคารหลังนี้เนาะ ตังในก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็มีรูปปั้นจ๊างอยู่ตึงสองข้างนะครับ เป๋นจ๊างองค์ตั๋วใหญ่เลยนะครับนะ อยู่สองข้าง พระพุทธรูปองค์นี้ก็ตั้งอยู่บนแต้นแก้วจัดงามนะครับ มีลวดลายเป๋นลายเมืองนี่นะครับ ตั๋วพระพุทธรูปนี่มีจื้อว่าสมเด็จพระโลกนาถศาสดาบรมพิตรสถิตรัตนวรรณ อย่างนี้ก็ครับเนาะ จื้อจัดยาวนะครับ เป๋นพระพุทธรูปจัดงามนั่งยิ้มนะครับ เวลาเฮาไปนั่งผ่อเปิ้นนี่ เฮาก็มีความสุขนะครับ เย็นอกเย็นใจ๋ เปิ้นสร้างถวายเป๋นพระราชกุศลแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เนื่องในอายุครบ วาระอายุครบ 72 ปี๋ หรือ 72 พรรษาเนี่ยนะครับเนาะ อันนี้อาคารนี้เปิ้นก็เลยฮ้องว่าอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานะครับ เฮาก็สามารถมาไหว้มาสาได้นะครับ รำลึกถึง ร.9 ไปตวยเนาะครับ หน้าอาคารหลังนี้ก็จะเห็นว่ามีต้นไม้แดงนะครับ เปิ้นปลูกไม้แดงไว้นะครับ เพื่อตี้จะหื้อเฮาเห็นว่าป่าตี้นี่ก็เป๋นป่าไม้แดงนะครับ ต๋ามจื้อของวัดนะครับ เปิ้นก็เลยได้จื้อว่าวัดป่าแดงนะครับ เป๋นไม้แดงเนาะครับเนาะ มีจื้ออันตางพฤกษศาสตร์ไว้ตวยนะครับ ต้นขวามือนั้นฮู้สึกว่าจะเป๋นอันเจ้าแม่ดวงเดือนนะครับ เปิ้นเกยมาปลูกไว้ จากจุดนี้นะครับ เฮาลองเตียวไปตางเหนือนะครับ จะเห็นว่ามีกุ้มกุฏิสงฆ์นะครับ อยู่ตางหลังปู้นนะครับ ก็เงียบสงบแยกเป๋นส่วนนะครับ ก็มีศาลานะครับ อเนกประสงค์สำหรับว่าจะมาทำบุญทำตาน มีกิจกรรมหยังนะครับ เป๋นศาลาหลังใหญ่นะ เฮาก็เดินย้อนกลับมาตี้กุ้มของพระธาตุแหมเตื้อเนาะ แปลกต๋าสำหรับพระธาตุองค์นี้นะครับ ก็ทำหื้อเฮาได้กึ๊ดขึ้นมาแหมว่า โอ้ พระธาตุนี้เปิ้นถ้าจะเป๋นปริศนาไว้นะครับ ว่าเป๋นพระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์นี่นะครับ วัดนี้มีหื้อครบเลยนะครับ พระพุทธอยู่ตางในองค์แรกนะครับ พระธรรมอยู่ตรงก๋างนะครับ ส่วนองค์สุดท้ายนั่นก็เป๋นพระสงฆ์นะครับ ก็เป๋นรัตนะหรือว่าเป๋นแก้วนะครับ สำหรับคนพุทธเฮานะครับ ว่าเป๋นตี้พึ่งทั้งสามนะครับ ก็ได้แก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะครับ คนทั้งหลายลองมีตี้พึ่งตี้ดีนะครับ ย่อมมีความสุขนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขโดยก๋านมีตี้พึ่งตี้ดี อันได้แก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะไปลืมซับสไครบ์กั๋นตวยนะครับ ติดต๋ามกั๋นหน้อยนะครับ ขอบคุณครับ จากลุงตรีโวครับ